และออโต้เซฟตี้กับพัทมีค่ะ
มาเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะคันนี้ หกสิบ ตามรายการเลยค่ะ Toyota Fortuner ค่ะสามศูนย์ต่อวีค่ะแอร์แบ็กเอบีเอสด้วยรถปี สิบสองเดือนสองเครื่องสองพันเกียร์ออโต้นะคุณลูกค้าค่ะคันนี้สตาร์ทกับได้ออโต้เซ็ตแขกเราศูนย์แล้วคุณลูกค้าค่ะมั่นใจแล้วเปิดราคาได้ สองแสนหกหมื่นบาท
ยกมาเลย
ยกเลยค่ะ สองแสนหกหมื่น
ซื้อได้อยู่อะไร
ขอบคุณมากค่ะออนไลน์มาก่อนแล้วนะสองสองราคาแล้วสอบได้สองสองราคาที่ตอบ bid ได้เลยค่ะสองสองราคาสี่พันแล้วค่ะสองสี่หกพันราคาที่ราคาเจ็ดศูนย์ล้านค่ะสองเจ็ดศูนย์ราคาที่ร้านเลยค่ะสองเจ็ดศูนย์ในราคาประมูลค่ะเจ็ดสองกลับมาแล้วที่ตอบเป็นมานะสองสองราคาที่ต่อยกได้ค่ะสองเจ็ดสองราคาสี่พันหกพันที่ร้านค่ะสองเจ็ดหกราคาที่ร้านที่ตอบ bid ต่อราคาได้สองเจ็ดหกราคาประมูลที่ตอบ bid ได้เลยค่ะสองแสนหนึ่งหมื่นหกพันที่ตอบ bid ได้ค่ะเจ็ดแปดเจ็ดแปดซึ่งออนไลน์แปดศูนย์แล้วค่ะสองแสนแปดบาทที่ตอบ
อะไร
bid ได้เลยค่ะแปดสองแปดสองราคาสองแปดสองออนไลน์แปดสี่ออนไลน์ค่ะสองแปดสี่แปดหกออนไลน์ที่ตอบ bid ต่อราคาได้สองแปดหกราคาที่ตอบไปต่อได้ค่ะสองแปดแปดราคามากกว่านี้เชิญได้ค่ะสองแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์ราคาเป็นราคาเก้าสองเก้าสองราคาสองสองออนไลน์ที่ตอบไปต่อราคาได้ค่ะสองเก้าสองราคาสี่พันแล้วค่ะสองเก้าสี่ออนไลน์ที่ตอบไปต่อราคาได้ค่ะเก้าหกเก้าแปดเก้าแปดซึ่งมาราคาที่ตอบไปได้ค่ะสามสิบบาทระเบียบออนไลน์ที่ตอบไปต่อได้สองพันสี่พันแล้วค่ะสามแสนสี่พันบาทที่ตอบมาเลยค่ะสามแสนสี่พันบาทสามแสนสี่พันบาทนับหนึ่งสามแสนหกพันราคาเบียบแล้วค่ะสามแสนหกพันแปดพันแล้วค่ะสามแสนหนึ่งหมื่นราคาเบียบที่ตอบไปต่อได้สามแสนหนึ่งหมื่นบาทสามแสนหนึ่งหมื่นบาทนับหนึ่งสามแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามหนึ่งสี่หนึ่งสี่ซึ่งมาราคาสามแสนหนึ่งหมื่นสี่พันสามหนึ่งหกออนไลน์ค่ะหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งแปดซึ่งมาราคาไปต่อได้ค่ะสามหนึ่งแปดสองศูนย์แล้วค่ะสามแสนสามหมื่นบาทสองพันแล้วค่ะสามแสนสองหมื่นสองพันสี่พันแล้วค่ะสามสองสี่ออนไลน์ที่ตอบไปต่อราคาได้สามแสนสองหมื่นสี่พันยังซื้อได้ปิดได้เลยค่ะสองหกราคาเปลี่ยนราคาที่ต่อมาเลยค่ะแปดพันแปดพันซึ่งเป็นราคาสองสองแปดออนไลน์ที่ต่อสามศูนย์แล้วค่ะสามแสนสามหมื่นบาทสามแสนสามหมื่นสองพันราคาเปลี่ยนค่ะสามแสนสามหมื่นสองพันที่ต่อปิดราคาได้ค่ะสามแสนสามหมื่นสองพันสามสามสี่สามหกแล้วค่ะสามแสนสามหมื่นหกพันแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งสามแปดสามแปดออนไลน์สี่ศูนย์แล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นบาทสามแสนสี่หมื่นบาทนับหนึ่งสี่สองสี่สองสี่สี่แล้วค่ะสามแสนสี่หมื่นสี่พันสามแสนสี่หมื่นสี่พันนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นสี่พันนับสองสามแสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์ที่ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะสามแสนสี่หมื่นสี่พันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สองสี่สามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทออนไลน์นะสต่อยกนะสามแสนสี่หมื่นสี่พันบาทค่ะนับ
อะไร นับหนึ่ง นับหนึ่ง อะไร นับหนึ่ง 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 นับสอง
หกพันออนไลน์ให้ไวกว่านี้อีกนิดนะสี่ปากสี่แปดสู้มาราคาห้าศูนย์มาอีกสมัยมันจะได้เรียนเชิญค่ะสามแสนสี่หมื่นแปดพันนับหนึ่งสามแสนสี่หมื่นแปดพันนับสองสามแสนสี่หมื่นแปดพันออนไลน์ที่ต่อไปต่อราคาได้ได้มากกว่าเชิญค่ะสามแสนสี่หมื่นแปดพันออนไลน์หมายเลขสามศูนย์สองสี่สามแสนสี่หมื่นแปดพันบาทค่ะนับ
นับหนึ่ง นับสอง
สามขายค่ะ
ตลอดมาที่ราคาสามแสนสี่หมื่นแปดพันเชียงรายปั๊มไม่ได้สามศูนย์สองศูนย์สี่ค่ะสามศูนย์สองศูนย์สี่ค่ะประมูลได้ราคาสามแสนสี่หมื่นแปดพันบาทขอบคุณค่ะมาชมาต่อหกสิบเอ็ดหกสิบเอ็ด